อ๋อ ติ๊กน้อยอยู่บนลูก ฝนตกเมื่อคืน สุเขาเปียกฝนไหม เฮ้ย ตัวขาวไปไหนล่ะ ฮะ เจ้าขาวอยู่ไหนลูก ตัวขาวอีกตัวล่ะ ฮะ ตัวขาวไปไหน ฮะ ตัวขาวไปนอนไหน เห็นสองตัว เฮ้ย ตัวขาวไปไหนลูก ตัวขาวไปนอนไหน เห็นสองตัว ติ๊กขาวไปไหนนี่ นี่ดูไม่ดี อ้าว เจ้าขาวไปไหนลูก หรือมันไปนอนไหน เอ้า แปลกใจ ขาวไปไหน เอาลูก เอาลงมากินอาหารเร็ว เร็วนี่เร็ว มากินอาหารเร็ว มาเร็ว มา มา มานี่ นี่ครับโปรยเนี่ย เร็วลงมาเร็ว เร็ว เอาลูกอ่ะ โปรยให้รุ่นพี่ภูเขาตรงนี้อ่ะ เอาลูกอ่ะ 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 ตรงอ่ะ ตรงนั้นเลย มากินเลย กินได้ ไก่แม่ฟักอยู่ไหน เห็นไก่ เห็นกาไส้เงินไส้ทอง อ๋อ อยู่โน่น อยู่โน่น กินลูก กิน กิน เอ๊ะ ติ๊กน้อยไปไหน ติ๊กขาวไปไหน ฮะ เฮ้ย แปลกใจ ทำไมติ๊กขาวไปไหนลูก เพื่อนเจ้านอนตรงไหน มันไม่นอนด้วยกัน นอนพัดกันตรงไหนนี่ ลงมาเร็ว ลงมาเร็ว มาต้องคอยลงมาจะได้เห็นครบ มาลูก ลงมาเร็ว มา มาลงมาลูก มาเร็ว มาลงมา มาลูกลงมา เอาลูกอ่ะ เดี๋ยวข้าโปรยให้อย่างนี้เอาลูก วันนี้ข้าไม่เข้าไปหาพวกเจ้า ข้าโปรยอย่างนี้อ่ะ อ่ะ ติ๊กอ่ะ เพราะในเปก็ยังเหลือเยอะอยู่ อ่ะ โปรยอย่างนี้อ่ะ ในถาดก็ยังเหลือเยอะอยู่ ลูกเขาอยู่ครบไหมนะ สี่ ห้า หก ครบ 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 อยู่ครบ โอเค ข้าไม่เข้าไปละ ข้าเปิดให้วิธีนี้เอา จูจี้ จูจี้ อ้าย ฝนตกแล้วลูกเมื่อคืนนี่ฮะ ฝนตกละ ฝนตก ฝนตก ข้าไม่ได้อาหารเจ้ามา